สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะกับรถยนต์มือ 2 คัดสภาพเกรด A นะครับวันนี้ผมคัดให้อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถสวยเข้าใหม่เลยนะครับสำหรับคันนี้ ISUZU DMAX นะครับ 1.9 LDA ตัว Space Cab ตัวเตี้ยนั่นเองนะครับก็เป็นตัวรองท็อปเลยไฟหน้าก็เป็นตัวท็อปไฟท้ายก็เป็นตัวท็อปแล้วนะครับมาเพียงเลขไมล์นะพี่ๆนะ 18,000 โลเท่านั้นเองพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถที่ราคามือ 2 สภาพป้ายแดงผมบอกเลยแนะนำเลยนะครับคันนี้นะเลขไมล์น้อยมากๆได้รถสภาพป้ายแดงแน่นอนผมการันตี confirm ให้เลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน 100% นะครับคันนี้สีสวยเดิมโรงงานสีดำเงานะครับสีดำแบบเงาๆเลยนะครับอาจจะเป็นสีที่ดูแลรักษายากแต่ถ้าดูแลรักษาเป็นบอกเลยมันสวยทั้งกลางวันกลางคืนแน่นอนสีนี้แล้วก็แต่งง่ายแต่งดีนะครับใส่ล้อแม็กอะไรก็เข้านะครับสำหรับ ISUZU DMAX คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพกันเลยนะครับผมให้ดูเครื่องยนต์ก่อนเปิดเครื่องยนต์ให้ดูละนี่ครับ เครื่องยนต์ 1.9 นะครับบอกเลยว่าทั้งแรงทั้งประหยัดน้ำมันนะครับกล่อง ABS มีมาให้แล้วเรียบร้อยแบตเตอรี่ไฟมาเต็มเช็คสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่ครับแผ่นเพจรีเวทเดิมโรงงานนะครับไม่เคยมีการถอดการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับดูนะครับสภาพ หัวนงหัวน็อตนะครับนี่คือน็อตเดิมโรงงานนะครับไม่เคยถอดไม่เคยไขใดๆทั้งสิ้นเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับคันนี้อาจจะมีอุด EGR มาหน่อยนึงนะครับนะนี่เลยเจ้าของเก่าเขามีอุดมาครับคือรถถ้ามีอุดมาผมก็แจ้งว่ามีอุดมานะครับนี่ครับเป็นรอยอุด EGR นะ นี่เลยนะครับก็แต่งอยู่ประมาณนี้เองนะครับพี่ๆนะท่อเดิมด้วยอุด EGR มานะครับไม่ 18,000ส่วนกันชนหน้ากระจังหน้านะครับนี่ครับสีโครเมียมตัดด้วยสีเทานะครับแล้วก็ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับสวยๆเลยเป็นตัวกระจังหน้าโฉมปีล่าสุดเลยนะครับเป็นเขี้ยว2ชั้นแบบนี้นะครับโคมไฟหน้าตัวท็อปอย่างที่บอกไปมีไฟ Daylight Daytime Running Light นะครับสูงต่ำในหลอดเดียวกันด้วยสำหรับไฟหน้าแล้วก็ ไฟตัดหมอกมีมาให้ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือสภาพสวยๆคันนี้มาจากสุโขทัยเดี๋ยวโอนย้ายเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ทุกคันนะครับนี่ครับโคมไฟหน้าสวยใสทั้งซ้ายและขวาเลยครับโลโก้ Space Cab นะครับจะอยู่ตรงนี้นะเป็นแบตนะครับนะไม่ใช่สติกเกอร์นะแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับนี่เลยสวยๆสีดำเงามากๆนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนิดนึงนี่ครับเลขไมล์ผมเปิดกุญแจให้ดูอยู่ เลขไมล์ 18,000 โลนะครับ 18,000 โลเท่านั้นเครื่องเล่นเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ก็ได้นะครับส่วนเกียร์แน่นอนครับเป็น6 สปีดนะครับมี shift lock นะครับไม่หลงเกียร์แน่นอนขับง่ายไม่หลงเกียร์นะฮะถึงจะเป็น6เกียร์6สปีดก็เหอะนะครับส่วนตัวเบาะลายสวยมากๆเลยนะครับได้รับ TNA มาจาก Mazda เต็มๆเลยนะครับก็ดีไซน์ภายในบอกเลยว่าโคตรสวยนะสำหรับ Isuzu โฉมนี้นะครับแล้วก็พวกดาบคอนโซลพวกเนี้ย ตกแต่งด้วยสีเทานะครับสีเทาแบบนี้เลยสวยๆนะครับ รอบคันเลยนะครับนี่ครับสีเทา ทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดแล้วครับกระจกมองข้างกระจกบานข้างเอาขึ้นลงก็ไฟฟ้าหมดนะครับสเปคแคปแน่นอนครับแคปเปิดได้90องศาแบบนี้เลยนะครับกว้างสบายขึ้นลงง่ายสะดวกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถกันนิดนึงนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับเป็นโคมไฟท้ายตัวท็อปนะครับนี่เลยจะได้ไฟท้ายแบบนี้เลยนะครับเป็นตัวท็อปนะเป็นไฟที่หายกันบ่อยมากนะครับบอกเลยว่าหายกันบ่อยมากๆเลยสำหรับไฟตัวนี้นะดังนั้นพี่ๆถ้าซื้อไปนะครับแนะนำไปหาตัวล็อกฝาท้ายนะครับเพราะว่าตัวเตี้ยแบบนี้กระบะตัวเตี้ยแบบนี้มันจะไม่มีตัวล็อกฝาท้ายนะครับและที่อีกหนึ่งอย่างมีมาให้นะครับก็คือกล้องถอยนะครับนี่ครับขับง่ายขับสะดวกขับสบายแน่นอนมือใหม่ก็ขับได้ครับเพราะว่ามีกล้องถอยพวกนี้มันช่วยดูช่วยถอยเราได้เยอะแยะเลยมากมายนะครับนะเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้มากมายนะสำหรับกล้องถอยนะครับมีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับพี่ๆนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆสีดำเดิมโรงงานนะครับไมล์เพียง 18,000 โลนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะครับยังไงถ้าใครสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะครับติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยหรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับราคาทุกอย่างผมขึ้นให้แล้วที่ด้านล่างนี้นะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เป็น ISUZU DMAX คันนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจะมารีวิวแบบเรียวๆแบบนี้ให้ พี่ๆได้รับชมได้รับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ